เอาดูปากทีครับทีบทีบทีบครับทีบ
มาแล้วครับ กิ๊กมาแล้วครับกิ๊กมาแล้วครับกิ๊กมาทะเลนะครับ
ลูกหมูครับลูกหมูจิ๊กลูกหมูดูคันครับยี่ห้ออะไรไม่รู้ดูดู
แต่ลายสวยแล้วกันครับยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับ
เอามันออกมาโอ้ยควงควง
กดกดไดโนนอนโดนโดนโดนไดโนเสาร์นั้นเค็ม
เฮ้ย ตรงนี้มีไดโนเสาร์อยู่เหรอ
โอ้โหโหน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 
พี่บูลพี่บูลชอบตามหาไดโนเสาร์ครับ
ยอด
มาเจอกับน้ำเค็มด้วยขอดูตัวหน่อย
โอ้ไม่มีขยับเลยครับพี่น้องครับ
สู้มัน
มาระวังไอ้สางไอ้สาง
ออกอย่างเดียว ไม่ขึ้นเลยออกอย่างเดียว
สู้ไปพี่สู้ไป
สงสัยจะเก๋าวะครับ
อาจจะเป็นเต่าทะเลก็ได้ครับ ลูกหมูลูกหมู โอ้โหระวังระวัง
ไม่ขึ้นเลยเหรอ
โอ้โหปลายคันสั่นครับปลายคันสั่นครับ action ออกยันโคน
รู้กันไปเลย
คันนี้ไหมพี่เก็บคันนี้ไหม
เฮ้ยมันออกอย่างเดียวอ่ะ
ไปพี่สู้เลยพี่เอาขึ้นมาน้ำมันจะกินเอง
ว่า ว่าเนี้ย
สำคัญนิดหน่อยพี่
ไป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  ดูเราจะเข้ามาตายแล้ว
เอาการผมก่อนนะการผมอยู่ใกล้เนี่ย แต่ตอนนี้มันกดอยู่
โอ้โห มาไปที่แกหนาวแล้วครับตอนนี้
เอามันขึ้นมาดู
ไม่อยู่ไม่อยู่
พี่นะมันมีแค่ไปไม่เป็นไรแค่นั้นแหละ
ข้างนี้เสาไว้ ข้างนี้เสาไว้
แล้วจะวิ่งไปถึงห้าเมตรถึงห้าเมตร
กูเป่าปากแล้วครับเป่าปากแล้วครับพี่พูนเรา เอามันขึ้นมา
มันกระดิกไม่ได้เลยกระดิกลงอย่างเดียวเลยอ่ะ เอาไอ้นั่นมาหน่อยสิเข็มขัดเข็มขัด เข็มขัดจะได้เบาลงหน่อย เข็มขัดสีแดง
ผมขัดนะครับผมขัดสีแดง
เข็มขัดสีแดง
โอ้ยเดี๋ยวขึ้นไม่ทันนะครับพี่น้องครับ ยาวไกลครับหนทางยาวไกลครับ
ใส่เลยนนท์
แม่คอกยังไม่เคยทำกับพี่พูนขนาดนี้
ยอด
ตัวใหญ่เลยดูสิ
พระเจ้าแห่งไม่ยอม
สามนาทีแล้วครับยังอยู่ท่าเดิมครับยังไม่ได้สู้มันเลย
อยู่ท่าเดิมครับ เราไม่มีผัดสองครับงานนี้ผัดเดียว
แล้ว เฮ้ย โอ้โหจับไปอุ๊ยไปนั่นหน่อย มันออกอย่างเดียวเลยอย่างอัดใส่
ออกอย่างเดียวเลย
โอ้ย
ทำอะไรวะอยู่ที่ท้าย
อันนี้เยอะ
อ่ะทีนี้ละโหนเลยลูกพี่
สบายครับ
โอ้